ค่ะ และนี่ก็คือ ผลการทดลองนะคะ หลังจากที่เราได้ให้ความร้อนกับบีเกอร์นะคะ การเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นอย่างไรเนี่ยนักเรียนจะต้องสังเกตให้ละเอียดนะคะ แล้วก็บันทึกผลการเปลี่ยนแปลงนะคะ ลงในเอกสาร ประกอบการเรียนนะคะ แล้วก็วาดรูปประกอบด้วยนะคะ